จัดเต็มภาพบรรยากาศความสนุกงาน OCTOPOP สองพันยี่สิบสาม มิวสิคเฟสติวัลใหญ่สุดของไทย สองวัน สองเวที โปรดักชั่นอลังการระดับอินเตอร์ เรียกได้ว่าจัดกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้วกับเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่แห่งปี อย่าง OCTOPOP สองพันยี่สิบสาม ซึ่งโฟโนล็อกเก้ในฐานะผู้จัดงาน ตั้งใจทำโปรดักชั่นฝีมือคนไทยแบบมาตรฐาน เทศกาลดนตรีระดับโลก โดยเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ของศิลปินไทย และศิลปินระดับอินเตอร์ เพื่อให้ผู้ชมได้เต็มอิ่มกับโชว์สองวันกับสองเวที สุดป๊อปในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนว่า OCTOPOP สองพันยี่สิบสาม ยังคงจุดเด่นที่ line up ศิลปินอัดแน่นเหมือนเช่นเคย เพราะขนกันมาทั้งจากฝั่งเกาหลีและญี่ปุ่น พร้อมศิลปินไทยแบบไม่จำกัดค่ายสองเวที ที่ Thunderdome Stadium และ Thunderdome ทำให้เต็มอิ่มไปกับ music art และ culture พร้อมโปรดักชั่นแบบจัดเต็ม เพราะชื่อโฟโนล็อกเก้การันตีได้เลยว่าไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอน music ดื่มด่ำเสียงดนตรี ศิลปินร่วมเวทีกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต โดยปีนี้ OCTOPOP สองพันยี่สิบสาม บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะสร้างความสุขจนติดเทรนด์ ถูกพูดถึงในโซเชียลกันไม่หยุด ซึ่งได้เปิดเวทีให้ศิลปินรุ่นใหม่มาโชว์ของ พร้อมกับศิลปินสุดปังทั้งสองวัน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เปิดเวที Atlantis Stage ด้วยศิลปินไทยตั้งแต่วงแบม เลเซล พลามไทม์ โฟมิก แอลลี่ ดี วี ไอ เอช วาย บี เอส สแตม บี เอ็น เค สี่สิบแปด โพรซี่ เอฟ ฮีโร่ วิโอเลต วอเทีย อิงวรุณธร และในวันแรกศิลปินฝั่งอินเตอร์ก็มีทั้งศิลปินจากญี่ปุ่น ไซชิก เฟเวอร์ และแลมเพจที่แฟนๆ J-Pop ก็ยังร้องสุโคย เพราะ OCTOPOP สองพันยี่สิบสาม จัดให้ ส่วนฝั่งเกาหลีก็มาแบบจูใจอย่างหนุ่มลีโอ กับความหล่อกระชากใจและปิดท้ายความป๊อป วันแรกท่ามกลางสายฝน แต่ชาว Octoplant ก็ไม่ได้ถอดใจแพ้ต่อสภาพอากาศ อยู่กันจนจบงาน เพื่อเป็นกำลังใจให้สองโชว์ encore สุดท้าย ยูจียอม ที่มาในลุคสุด cool ปนเซ็กซี่ และแทยังที่มาในมาดเท่กับ movement ที่ทรงพลังเรียกได้ว่าปิดวันแรกอย่างงดงาม ส่วนสายแดนซ์กับเวที Cave Stage stage สุดมันที่แฟนๆ ได้โยกกันแบบหลุดโลก กับเหล่าศิลปินและดีเจที่ทำให้ทุกคนไม่สามารถหยุดนิ่งได้ และในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม วันที่ สอง ของ OCTOPOP สอง พันยี่สิบสาม ก็ยังจัดเต็มไม่แพ้กัน ศิลปินยกทัพขึ้นเวที Atlantis Stage โดยศิลปินมากมายที่มาให้ความสุขและไฮไลท์เด็ดกับศิลปินระดับ International เพราะขนมาจากฝั่งเกาหลีไม่ว่าจะเป็นบอยกรุ๊ปน้องใหม่พอลที่มีสมาชิกชาวไทยอย่างยอดยงศิลป์โดยเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นแสดงโชว์บน stage ของประเทศ ที่ไม่ได้ทำให้แฟนๆผิดหวัง เพราะทำโชว์ performance บนเวทีได้เกินมาตรฐานน้องใหม่ แห่งวง เคป๊อป จนแฟนๆต่างยกนิ้วให้ และอีกฝั่งเวทีกับ Cape Stage ในวันที่สองก็มาแบบล้นเวที ทั้งดีเจและศิลปินสุด hip ต่างๆมากมาย art อลังการงานสร้าง production ระดับอินเตอร์ นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่พูดถึงใน OCTOPOP สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คือเรื่อง production ที่วุฒิอนุวัฒน์วิเชียรรัตน์ ซี อี โอ ของโฟโนโลเก้ไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานทั้งงานใหญ่งานยักษ์ ก็ผ่านมือมาแล้ว โดยตั้งใจทำให้งานมีคุณภาพเทียบเท่าสากล เริ่มตั้งแต่การตกแต่ง Decoration กับบรรยากาศ feeling ของงานที่มีความสนุก มาพร้อมกับพี่หมึกเดือนสิบ ที่ entertain ผู้เข้าร่วมงาน รวมถึงแสงสีเสียง visual graphic และเอฟเฟกต์พิเศษที่ต้องดีที่สุด อิ่มใจที่สุด ตื่นตาตื่นใจที่สุด เซอร์ไพรส์ที่สุด ไม่ทำให้น้อยหน้าเวทีต่างประเทศ และมุ่งหวังให้ประเทศไทยถูกปักหมุดเป็นจุดมุ่งหมาย เรื่องเทศกาลดนตรีในภูมิภาค ให้อุตสาหกรรมดนตรีได้เติบโต และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยเช่นกัน